สุดท้ายก็ต้องมาพบกันจนได้
โหเก่งกว่าตบผู้หญิง ไม่ยอม
9ก็ไม่รอด10ก็ไม่รอดยังคิดจะหนีเหรอเรวดี
แต่มันยังมีทางที่11ไม่ใช่หรือไงปล่อยแล้วนะ
กูยักษ์ไม่เอี่ยวนะ
เจ็บนะ
ใช่ ฮัลโหล
ปล่อย
เรวดี สร้อยม่านนางเป็นห่วงเธอ นางจะปล่อยให้เธอหนีออกมา แต่ทำไมเวรกรรมมันต้องมาลงที่เราสองคนพี่น้อง เราสองคนต้องได้กันเอง ก็เพราะเธอไงเรวดี
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่หรือยังไง ถ้าเจ้าไม่พาตัวเรามาที่นี่ เรื่องแบบนี้ มันก็คงไม่เกิดขึ้น
ถ้าเจ้าไม่หนีมามันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้เช่นกัน
วีรเสน กระดังคำโบราณที่เขาว่าไว้ วัวใครเข้าคอกใคร ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นย่อมถึงตัว นี่ เราจะบอกให้เอาบุญนะ มนุษย์บนโลกนี้มีอยู่กัน3จำพวก จำพวกที่หนึ่ง เขาเรียกว่าองค์พระสักกเทโว ถ้าจะเปรียบได้ นั่นก็คือสมมุติเทพ ที่ลงมาจุติแห่งบนโลกมนุษย์ จำพวกที่สอง เขาเรียกว่ามนุษย์สมนุษย์โส ถ้าจะเปรียบแล้ว นั่นก็คือปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ที่ยังมีความรักสวยรักงาม แต่ให้มนุษย์จำพวกที่สามนี่สิ เขาเรียกว่าเดรัจฉานโน ถ้าจะเปรียบได้ มันก็คือไอ้พวกสัตว์เดรัจฉาน ที่มันร่วมสังวาสกันไม่เลือกที่ ไม่เลือกพี่ไม่เลือกน้อง ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเจ้าในตอนนี้ เพราะการที่เจ้าได้กันเอง เพราะคนอย่างเจ้า มันจะเปรียบได้ ก็คือไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานยังไงล่ะ
อีเรวดี
โอ้โห ด่าเจ้าเราเร็วยันเล็บซะดีกว่าอีก ใหญ่
ปากดีนะ มาว่ากูเป็นเดรัจฉานโน แต่กูก็มีพระสักกเทโวอยู่ในหัวใจ ช่างเปรียบเปยยิ่งนัก อีมนุษย์สเปโตอีเปรตโตเมีย
วีรเสน
ดัมมี่ป่าวะ
ไปยุ่งอะไรกับดัมมี่เรา
มีสเปโตด้วยนะ
ไม่เกี่ยวกันเขาด่ากันอยู่มั่ว
ไอ้กบ
อะไรหรือเดรัจฉานโน
เฮ้ย
ไอ้ใครจะขึ้นโทเวไปตักบาตรเทโว
ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เปิดสาวบางโพ
ไม่เล่นก็ไม่เล่นสิทำหน้าดุอยู่ได้
มันมีเปรต มารอรับส่วนบุญอยู่แถวนี้ มันคงจะอยากไปผุดไปเกิดเต็มทีแล้ว
วีรเสน
มึงเอาเชือกมา
เอาไง
มัดมือมัดเท้าเรวดีเอาไว้
วะ โหดเหี้ยมซะด้วย นางต้องเจอกับเราเรามนุษย์จำพวกที่สี่
นั่นคือ
อปรีโน
นั่น
ไม่ต้องมามองเรางี้หรอกเราเป็นอย่างนี้เอง
ทุเรศ
ไม่ทุเรศหรอกเมียเราชมว่าหล่อ
หล่อลงมืออ่ะ
เอาไงดีข่มขืนเลยไหม
นี่จะบ้าหรือไงเนี่ยฮะ
เอาเชือกมามัดมือมัดเท้าอีเรวดีเอาไว้
มัดเท้า
วีรเสน
และตัดหัวอีเรวดีไปให้กูวีรเสน
คนชั่วไอ้คนเลว
รับได้เปล่า
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
สิ้นคำตวาดพระองค์ก็เดินจากไป
ไม่ทำแบบนี้นะ ทำไมทำแบบนี้ ปล่อยฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย ตาย
เร็วดีเธอรอด
เฮ้ย
กูจะไปโรงพยาบาลแป๊บนึง
เธอไม่ต้องใส่ฉันใส่เอง
ไอ้บ้าของนางเอกเขา
จะตายเดี๋ยว จะต้องประหารชีวิตตัด
นั่ง หลับตาลาตาย ถ้าเสียงปีกองขึ้น เราจะสั่งให้เพชฌฆาตประหารชีวิตเธอ นี่มึงลูกชายเบิ้มกูจำลองไหมเนี่ย หูยาวเชียว ชมการไล่ลำจากดาวตลกน้องเต๋าเห็นเขารำสวยอย่างนี้เขาศึกษาอยู่ที่วิไลนาฏศิลป์อ่างทองครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มารวมตัวกันณวันนี้ ผมน้องเบลเอกราบได้รับเกียรติเป็นพิธีกร ก่อนอื่นนั้นเราจะขอกล่าวประวัติโดยย่อของนายอโนไทยอเนกราบ เดิมทีมีพี่น้องด้วยกันถึง3 คน คนแรกนายอรรถพลอเนกราบ ยังมีชีวิตอยู่ คนที่สองนางสาววิรุณพรอเนกราบ ยังมีชีวิตอยู่ บุคคลที่สามครับคนสุดท้องน้องคนสุดท้ายน้องชายคนเล็กนายอโนไทยอเนกราบ หรือดาวตลกน้องเต๋าผู้วายชน ได้เรียนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองทำการแสดงอยู่กับลิเกคณะศรรามน้ำเพชร ได้สร้างบ้านสร้างฐานะสร้างรถสร้างหนี้สร้างสินให้กับครอบครัว อยู่ต่อมาไม่นานครับได้เกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกทางญาติได้นำส่งโรงพยาบาลอ่างทองแต่แล้วหมอสุดที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ ยมบาลช่างใจร้าย มาฉุดร่างนายโนไทยไปท่านผู้มีเกียรติครับช่วยยืนไว้อะไรให้กับผู้วายชนเป็นเวลา1 นาที เตาตายแล้ว
เฮ้ย
เป็นไรหรอ
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายงั้นประหาร
ไอ้ไก่ไอ้กบ
พุทธเจ้าค่ะ
เอาแล้วครับ
เจ้าเรียก
อ้าว
เฮ้ย
เดี๋ยว แล้วไม่ไปหาแล้วเลยยังไง
แม่พะนะ
ปล่อยไว้เลย
นานิตา
ไอ้หนานมาแล้ว
นานิตา
ไปโลด
มาดึกจังมาแล้ว
อ้า วเฮ้ยดูที่มานานิ